คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องหมกสีหยอยหรือน้องหมกคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะคะ โอเควันนี้เราก็มาอยู่กันหน้าเกมน้องแมว Lucky Neko นะลูกรักของเราอีกแล้วนะทุกคนก็วันนี้หมกเป็นคนแจ้งเข้าไปเองเนาะก็จะมีแมวอ่าคีโอพัตตาเนาะแล้วก็อืม Dream of Macau แล้วก็อีกเกมนี้ก็เป็นเกมอะไรก็ไม่รู้นะ แล้วก็มาจองหนึ่งนะ เป็นคนแจ้งเข้าไปเองแท้ๆนะทุกคนแต่ว่าเราก็ไม่รู้นะว่ามันคือเกมอะไร อ่ะ โอเคมาจองหนึ่งได้อยู่แมวก็มาอยู่นะ เออเอาดิอ่ะก็ได้เล็กๆน้อยๆแล้วแต่ก็ปะปนกันไปนะทุกคนสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้าร่วมกลุ่มเนาะหมกก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนด้านล่างเหมือนเดิมเลยนะคะโอเคถ้าเราพร้อมแล้วเราเข้าไปเล่นกันเลยนะปา let's go อ่ะมาค่ะทุกคนทุนสามร้อยสามสิบบาทนะก็ทุนกลางๆเหมือนเดิมนะทุกคนช่วงนี้ก็คือจริงๆก็อยากจะเล่นทุนน้อยนะทุกคนแต่ว่าทุนน้อยมันแบบบางทีเราเล่นมันไม่เข้าอย่างเงี้ยมันก็หมดเร็วนะเราก็เลยอ่ะลองเล่นแบบทุนกลางๆดูนะทุกคนทุนสามร้อยสี่ร้อยอย่างเงี้ยห้าร้อยอ่ะเต็มที่นะแต่ห้าร้อยทุนห้าร้อยสำหรับหมกนี่ก็คือหมกก็มองว่ามันคือทุนหนักแล้วนะทุกคนบางทีหัวร้อนเติมไปทุนพันอย่างเงี้ยโอ้โหถ้าหมดนี่คือแบบโคตรเสียดายเลยอื้อหือสิบโอ้โหโอ้โหไม่ไม่มีตัวคูณอ่าวายแตกงี้อือหือสิบสิบช่องหนึ่งโอเคอือหือตัวคูณเพิ่งมานะเจเจช่องหนึ่งเจเฮียไม่ได้เจโอ้โห อือหือ ทำไมในกลุ่มเขาแบบโบบะกันจังวะ โอเคได้ A อยู่นะ อ่ะได้ K ไปด้วย เขาปั้น อ่า Q ช่องสามถุย อือหือ อือหือ scatter ว่ะ J พัด เอ้า เข้าเฉยเฮีย สามช่องเข้าเฉย โอเค bet แปดก็ไม่ได้หวังอะไรมากมายนะทุกคนก็ขอพันบวกแล้วกันแค่นั้นแหละ ขอให้มันไม่เกลือแค่นี้ก็พอแล้วนะ โอเคสวย อือหือ Q K ช่องสองอือหือ เก็บตัวคูณไปก่อน เก็บ เออ เก็บตัวคูณไป ร้อยเก้าสิบสองไม่เป็นไรหรอก อือหือ เอาเอาไอ้เหี้ย เฉย แตกในเฉย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย สวยงาม สามร้อยสิบหกบาท K อ่ายังได้ A อยู่ K ช่องสอง อือหือ อือหือ สวย ยังสวยอยู่นะ K อ่า กูได้แล้ว K อ่ะหน่วงไปอีกนะ อือหือสิบ ไม่ได้สิบว่ะ หกร้อยยี่สิบสี่บาท สามสิบสองแล้วนะ คูณสามสิบสองแล้ว อื้อหือ ไม่ได้สิบอีกแล้ว ร้อยเจ็ดสิบสอง อื้อหือไอ้เหี้ยไม่มีแมวช่วงแรกแปดคูณห้าสิบสองโอ้โหอ่าปิดท้ายพัดแปดร้อยหกสิบสี่โอเค ดอกสุดท้ายก็ถือว่ายังมาให้อยู่นะ นึกว่าจะว่าวไปแล้ว แปดร้อยหกสิบสี่บาท โอเค ยี่สิบหมุนกับคูณห้าสิบหกนะทุกคน อ่ะ พอแค่นี้ดีกว่านะ สองพันสองร้อยยี่สิบหกบาทเนาะ ฟรี ยี่สิบหมุน โอเค ก็ตอนนี้ไม่สองพันสี่ร้อยแล้วก็พอแค่นี้นะทุกคน เดี๋ยวเอาไว้ไปเล่นเกมอื่นดีกว่าเนาะ เอาสักสามร้อยดีกว่านะ สี่ร้อยมันไม่ไม่ไม่รู้นะทุกคนอะ ก็เดี๋ยวดูก่อนแล้วกันนะ ดูอารมณ์ก่อนแล้วกันว่าอยากเล่นเบ็ด เบ็ดต่ำหรือว่าอยากเล่นเบ็ดสูงนะ อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้หมกก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ หมกก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะ ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย